สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเลาะ พามาเลาะนาอีกเหมือนเคยนะคะ พอดีว่าเอ่อจะจ้างรถเกี่ยววันนี้รถว่างวันนี้ค่ะ ก็เลยดูสิคะข้าวล้ม ล้มแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วจะให้ดูอีกฟากหนึ่งค่ะ จะพาเดินเลาะนะคะ อันนี้ทำทำอยู่สี่ไร่ค่ะ ฟากนี้ก็ประมาณสองไร่ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวกขหกนะคะ ตรงนี้กขหก ที่ล้มก็มีนะคะ ว่าจะจ้างรถเกี่ยววันนี้ค่ะ ก็เลยมาเลาะดูก่อนค่ะ กว่าจะหารถได้ โอ้เพราะว่า คนแต่ละคนเขาจะเกี่ยวพร้อมกันนะคะ ข้าวสุกพร้อมกัน เราคิวไม่ทันเราก็ต้องรอค่ะ รอจนกว่ารถว่าง ดีที่ข้าวยังไม่แก่มากเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จะให้ดูอีกฟากหนึ่ง อันนี้ อันนี้ข้าว ข้าวเจ้าค่ะหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ มีหญ้าผสมด้วยค่ะ อันนี้ตัดไม่ได้ตัด ตรงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำค่ะ ไร่นี้ไม่ค่อยมีน้ำ แต่ไม่ได้ตัดมัน มันก็เลยหญ้าเยอะปีหน้าเอาใหม่ค่ะ ที่จะตัด ตอนช่วงมีน้ำจะตัด ตัดหญ้าค่ะ ตัดข้าวให้หญ้ามันไม่ขึ้นเยอะ ให้ดูนะคะ อันนี้ก็ฟางนี้ก็ล้มค่ะ ข้าวงามค่ะ ข้าวงามอยู่นะคะ ปีนี้ เราก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาลงเยอะอยู่ค่ะ อินทรีย์ชีวภาพ ผสม นะคะ ข้าวล้มเลยค่ะ อินทรีย์เคมี ให้ดูหนองที่เรางมป่าไปนะคะ เมื่อ สองสามวันก่อนค่ะ น้ำก็ประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวข้าวออกตรงที่มันมีน้ำค่ะ นี่นะคะ ฝนไม่ตกค่ะ เดี๋ยวจะยกอ่าตัวนี้ขึ้นไปตรงคันนาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรถเขา เกี่ยวแล้วมันจะยากค่ะ